ที่หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล
มาชมงานเนาะ
วันที่ 13 พฤศจิกายน
เทศกาลไหว้เจ้าเนาะ
เวลา 7 นาฬิกา
อ้าว
เริ่มพิธีไหว้เจ้าขอพรและเลือกกรรมการงิ้วปี
ของจังหวัดมุกดาหาร ครบรอบทุกๆปีจะมีเนาะ
68 เฉพาะวันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายน 67 เวลา 19 นาฬิกาเริ่มประมูลสิ่งของ
มางานใหม่เลยตีบ้านเลยนะ
ทุกๆปี
มงคล
รับงานใหม่ละ
ก็ออก
2567 อย่าพลาด
โรงเนาะมีการแสดง
ร่วมไหว้เจ้าขอพรประมูลสิ่งของมงคล
งานงิ้วตาม โรงจักรโรงงานหรือว่า
ชมการแสดงงิ้วในงานเทศกาลไหว้เจ้า
สถานที่
และแสดงงิ้วประจำปี
ต่างๆเนาะ
2567 ณ มูลนิธิการกุศลมุกดาหาร
ทั่ว จังหวัดมุกดาหารเนาะ
12 ถึง
ตาม
16 พฤศจิกายน
อาคารบ้านช่องของ เฒ่าแก่ใหญ่ทั้งหลายเนาะ จะมีให้เห็นตลอดเนาะ ของแต่ละปี จะหมุนเวียนไปเนาะสำหรับ พิธีการต่างๆหมุนเวียนไปตาม
ขอเชิญร่วมงานเทศกาลไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี 2567 ณมูลนิธิการกุศลมุกดาหาร
บ้านเฒ่าแก่ใหญ่ทั้งหลายเนาะของ พี่น้องเชื้อสายจีนเนาะ พี่น้องไทยเชื้อสายจีนครับ
วันที่
เป็นพิธีกรรมของ
12 ถึง 16 พฤศจิกายน 2567 นี้
ชาวจีนเขาเนาะ
ร่วมไหว้เจ้าขอพรและชมการแสดงงิ้วทุกคืน ในงานมีร้านค้าร้านอาหารมากกว่า
ในพิธีการนี้ก็จะมี
30 ร้าน
การเชิดสิงโตเนาะ
รับชมและรับฟังดนตรีสด กิจกรรมระบายสีหน้ากากเห็นหน้าและอื่นๆอีกมากมาย
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ พี่น้องไทยเชื้อสายจีนเขาเจ้าเนาะ
พิเศษ 12 พฤศจิกายน 2567 ขอเชิญตั้งโต๊ะไหว้ขบวนแห่เจ้า
ไปแต่ละบ้าน
สิงโต และมังกรรอบเมือง ที่หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล
แต่ละ
วันที่
โรงจักรโรงงานหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
13
น้ำเป็นน้ำเก็บน้ำเก๊กฮวยบ่
จะมีการเชิดสิงโตเนาะ เป็นพิธีกรรมของเขาเจ้าเนาะ งานนี้ อาเซียอาเจอาซอทั้งหลายเนาะ
เออพาไปกินน้ำก่อนนะ
ไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี 2567 ณ
มีการแจกซองแจกอั่งเปากันเนาะ
มูลนิธิการกุศลมุกดาหาร
ให้เด็กๆที่มาเชิดสิงโต
วันที่ 12 ถึง 16 พฤศจิกายน 2567
แล้วก็ทีมงานเนาะ ทีมงานการแสดงของเขาเจ้าเนาะ
ร่วมไหว้เจ้าขอพรและชมการแสดง
มีซองให้ซองแดงให้เนาะซองอั่งเปาให้
ในงานมีร้านค้าร้านอาหารมากกว่า
ก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งของเด็กๆเนาะ
30 ร้าน รับชมและรับฟังดนตรีสด
ลูกหลานของ
กิจกรรมระบายสีหน้ากากเห็นหน้าและอื่นๆอีกมากมาย
ชาวจีนทั้งหลายเนาะ
พิเศษ 12 พฤศจิกายน 2567 ขอเชิญตั้งโต๊ะไหว้ขบวนแห่เจ้าสิงโตและมังกรรอบเมือง
มันก็จะเป็นการสืบทอด พิธีกรรมเชิดสิงโตนี้ให้มันอยู่ต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ที่หน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล
ก็อาศัยเฒ่าแก่ใหญ่ทั้งหลาย อาเซีย
วันที่ 13 พฤศจิกายน
อาเซียอาเจ้ทั้งหลายเนาะอุดหนุน
เวลา 7 นาฬิกาเริ่มพิธีไหว้เจ้าขอพร
มันจัง อยู่ ได้ตลอดไปเนาะ เด็กๆรุ่นใหม่มันก็ มาซึมซับเรียนรู้ไปแล้วก็มี สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะเพื่อ เป็นสิ่งล้อใจให้เด็กๆรุ่นใหม่เขาได้ เดินเข้ามาในเส้นทางนี้เนาะ ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ดีเนาะ เมือได้บาดนี้เนาะ